ไป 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 ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ อะไร ทำไม เดินตรงไหนก็ยุ่งยาก ดู นี่เราก็ ถึงที่ลงทรายแล้วนะคะ FC อ่ะ หินทรายอยู่สังขะนะคะ สังขะ
ตายเลยแล้วนั่น
ดู หาเรื่อง
ถอดลูกก่อน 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 ตะโกนสั้นลูกพี่ ดินถมใหม่ด้วย
<laughs> ดินเพิ่งถม
ถอดลูกก่อนวะ ถอดลูกเอาแม่ขึ้น มีแต่งั้นแหละ นี่อยู่ปานมานี่
มาถึงก็ได้เรื่องนะคะ ดินถมใหม่นะคะ ตรงนั้นดินถมใหม่ ไม่รู้นะ ช่างเอี๋ยวไม่รู้นะคะ ก็เลยเข้าไปเต็มๆ เลยค่ะ เราก็เลยเดี๋ยวต้องหาวิธีก่อน แต่ตรงเนี้ยมันเป็นดินใหม่ เอ้ย ดินเก่า มันมาได้อยู่ แต่ฝั่งนู้นอ่ะเขาเพิ่งถม ใช้เถ้าแก่นะคะ นี่ใช้เถ้าแก่ด้วยเลย
ไปไม่ได้แล้ว
ไปเลย หมดแล้ว อ้าว ขึ้นได้ไหมนี่
รถตัก รถตัก ช่วยดึงดิ
ไปไม่ได้แล้ว ต้องเอารถมาช่วยดึง ต้องงัดมันขึ้นด้วย แล้วก็เอามันมาช่วยดึงเลยเนาะ หนูว่า เอารถตักมาช่วยนะคะ งานเข้าเลย ช่างเอียว เอารถตักมาช่วยนะคะ ช่วยดึง มาดูกัน ว่าจะดึงขึ้นไหมเอ่ย อันนี้รถหนักนะคะ รถมีทรายอยู่ รถหนัก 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 อ้าว แล้วใครขับรถตัก
ดันไปเลยเด้อ ดันไอ้ตัวข้างหลังไปเลยเด้อ
เถ้าแก่ <laughs> ยุ่งยากเถ้าแก่นะคะ มา เอา มาดูกัน ขึ้นหรือเปล่า ไป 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 โอ้ย <laughs> ได้แล้วค่ะ เนี่ยเป็นดินใหม่ ตรงนี้เป็นดินใหม่ เราไม่รู้นะ พอดีว่าแกเพิ่งถม แกบอกว่าแกเพิ่งถมนะคะ นี่ ยังไม่มีรถเคยเหยียบด้วยนะคะ ดินใหม่ ทรายดินใหม่ <laughs>
ตาบอดบอดข้างนี่
นี่ได้รถตักคันนี้ช่วยเอาไว้นะคะ ได้รถตักคันนี้มาช่วย เอา เดี๋ยวจะดึงลูกให้มันกลับมานี่ก่อน โอ้ ร้อนค่ะ FC ร้อน นี่ก็ลงหินเสร็จเมื่อเช้านะคะ มาลงมาเอาทรายต่อนะคะ สองเที่ยวไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
ไปงั้นแหละ ไปงั้นแหละ ไปตรงนั้นแหละ ไปตรงนั้นแหละ
เราดึงอันนี้ให้ตัวลูกมา เดี๋ยวตัวแม่มาถอยมาเสียบเอา ได้เจ้าพระเอกนี่ค่ะ รถตักตัวนี้เป็นพระเอกนะคะ ช่วยไว้ โอ้ย อันนี้ก็อยู่กันที่สังขะนะคะ ร้านต้นวัสดุ อยู่ที่สังขะ สังขะ โรช่างเอี่ยวถอยมา ตรงนู้นแกบอกว่ารถยังเคยเหยียบอยู่ แต่ตรงนี้คือเพิ่งจะถมใหม่เลยนะคะ ยังไม่มีเหยียบ แล้วแถมยังจะไม่โดนฝนอีกต่างหากเนาะ น่าจะยังไม่โดนฝนนะคะ ก็เลย จะถอยไปเสียบตัวลูกนะคะ ซ้าย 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 ตรงมา ตรงตรง อีก อ่ะ ก็ได้แล้วค่ะ ขึ้นได้แล้ว เมื่อกี้เราก็ลุ้นอยู่นะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า เอ้ย อ่ะ ก็จะเอาตัวลูกไปเทนะคะ เทตัวลูกก่อน